โอ้ย พองเป็นขนมปังเลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะฮะ วันนี้หยิบยกเอาหม้อทอดไร้น้ำมันเครื่องแรกที่ซื้อมาใช้ในชีวิตนะ <laughs> พูดซะขนาดนั้น อันนี้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน Haier นะครับ ขนาด สองจุดห้า ลิตร ซื้อเป็นเครื่องแรกจริงๆ ใครติดตามคลิปมาตั้งแต่ผมทำคลิปเลยนะ ก็จะเป็นหม้อตัวเนี้ยตัวแรกเลยนะครับ ที่ซื้อมาใช้และปัจจุบันยังไม่เสียนะ เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันระบบแมนนวลนะครับ ก็ใช้ได้ดีอยู่นะ ยี่ห้อ Haier นะครับ วันนี้จะมาทำเมนูที่เคยทำไปช่วงแรกๆอยู่แล้วละ ไม่ได้เป็นเมนูแปลกใหม่อะไรนะครับ นั่นก็คือไข่เจียวด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน แต่ผมจะเติมสิ่งหนึ่งที่ช่วงนี้กำลังฮิตเหมือนกันนะนะครับ มันคืออะไรมาดูตรงนี้ ทำไข่เจียวก็จะมีไข่ ผมใช้ไข่สองใบนะครับ เบอร์หนึ่ง อันนี้เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นมาเลยเนี่ย เย็นๆอยู่เลยเนี่ยนะครับ อันนี้ผักชีผมจะเอามาแต่งสีสันเฉยๆนะครับ ผักชีไทยเนี่ยซอยเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นผงปรุงรสและผงชูรสนะครับ หรือว่ารสดีผงชูรสนั่นแหละนะพริกไทยซะหน่อยนึง อันนี้ซอสถั่วเหลืองหรือว่าซอสฝาเขียว นะครับ เดี๋ยวจะเหยาะไปนิดนึง แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือนี่ เต้าหู้ไข่นะครับ ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะ อันนี้ผมไปเดินที่ท็อปมาผมก็หยิบติดมือมานะครับ ปกติเวลาเราจะทำเมนูที่มันมีเต้าหู้ไข่เนี่ยผมเราก็จะมักจะไปต้มจืดเนาะ ต้มจืดแล้วก็หั่นมันเป็นท่อนๆท่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นตรงเนี้ยเราไม่เคยแบบตัดตรงนี้สักทีเลย แต่เราจะตัดตรงเนี้ย วันนี้ผมจะตัดตรงนี้แล้วก็บีบ ใส่ ถ้วยด้วย ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่าเนาะ เนี่ยถ้วยเล็กๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูอ่ะเดี๋ยวผมขอ ตอกไข่ใส่ถ้วยแบบ ปกติกันเลยนะ หนึ่งใบ สองใบ ปกติเราใช้ หม้อทอดไร้น้ำมันในการเจียวไข่เนี่ย เราก็จะใช้ประมาณสองฟองเนี่ยเนาะสองใบสองฟองเนี่ย ทีนี้เราก็จะเติมเครื่องปรุงลงไป ผงชูรสกับรสดี ไม่ได้หยิบช้อนเล็กๆมาด้วย อันนี้ ซอสถั่วเหลือง เหยาะ แล้วก็พริกไทย อ่า เวลาใส่หม้อทอดเสร็จแล้วมันจะฟูอีกนะ คือถ้าใส่เยอะกว่านี้อาจจะไม่พอไง ทีนี้ก็มาถึงเต้าหู้ละ นี่ เราจะตัดตรงปลายนี่เนาะ แล้วเราก็จะบีบ เดี๋ยวขอคนนิดหนึ่งนะ มันก็จะออก เละๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเอาผักชีใส่ไปหน่อยหนึ่งก่อน อืม อ่ะประมาณนี้นะครับ ใส่ไว้ตรงกลางเลยนะครับ ผมจะตั้งอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับแต่รอบเนี้ยมันเป็นไข่เย็นเนาะไข่ที่เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็มีเต้าหู้ด้วยนะครับก็น่าจะประมาณสัก เอาสักสิบห้านาทีก่อนนะครับอ่ะ ระหว่างที่เครื่องมันทำงานเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเรากลัวมันไหม้นะครับก็สามารถดึงออกมาดูได้เรื่อยๆนะ เห็นไหมเครื่องมันก็จะดับไปเองนะครับ อืม เดี๋ยวผมปล่อยให้มันทำงานกันเนาะ ครบสิบห้านาทีที่ตั้งเวลาไว้แล้วนะครับ โป๊ะ อือ อันนี้ยังมีน้ำอยู่เนาะ ต้องดูก่อนว่าข้างในมันโอเคหรือยัง อ่ะ ยังมีน้ำอยู่หน่อยๆนะเดี๋ยวผมจะต่อเวลาก่อน อุณหภูมิเท่าเดิมแต่ต่อเวลาสัก ประมาณห้านาทีนี่แหละอ่ะเดี๋ยวลอง รอบนี้ต้องดูบ่อยๆนะเดี๋ยวกลัวมันไหม้ ครบเวลาที่ ต่อเวลาอีกห้านาทีเมื่อกี้นะครับ โอ้ย พองเป็นขนมปังเลย <laughs> ไปเดี๋ยวลองมาดูนะครับ คาดว่าน่าจะสุกแล้วนะ เพราะว่าเต้าหู้มันมีน้ำเนาะ มันก็เลยนี้เอาน้ำออกมา อันนี้ต้องใช้ที่คีบคีบออกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคีบออกดีกว่า โอเค ร้อนมาก ไข่เจียวที่ทำด้วยหม้อทอดเนี่ย เขาจะยุบตัวลงอย่างรวดเร็วเลยนะ มันจะไม่พองแบบ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ตลอดเวลานะครับ มีเยิ้มด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูข้างในมัน
ปากกับเสียงแม่ไม่ได้เหมือนกันเลย
เนี่ยนะครับ ข้างในมันก็สุกแล้วนะ สุกเรียบร้อยแล้วล่ะ อืม เดี๋ยวผมจะมาชิมที่มันมีเต้าหู้ให้ดู โหยร้อนอ่ะ อืม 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 เข้าใจละ คือที่มันเป็นพอ พอมันเป็นไข่เจียวเนี่ยมันจะรู้สึกกระด้างกระด้างใช่ไหมแต่พอใส่เต้าหู้ นะครับ ใส่เต้าหู้ไข่ไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับไข่ตุ๋นเนาะมันเหมือนไข่เจียวบวกไข่ตุ๋นเลยอะพอใส่เต้าหู้ไปผมว่าอร่อยกว่าไข่เจียวธรรมดาที่ทำด้วยหม้อทอดนะ มันมีความนุ่มของเต้าหู้อยู่ด้วยง่ายดีเนาะเมนูนี้ทำได้ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันใครยังไม่เคยลองไปลองดูนะครับอ่าจะได้เมนูใหม่เนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับยังมีเมนูที่ทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับเอาไปทำกันที่บ้านรวมถึงการทำเมนูง่ายๆ นะครับกับข้าวง่ายๆนี่แหละเดี๋ยวผมจะหามาให้ดูนะฮะแล้วก็รีวิวอุปกรณ์ของใช้อะไรเล็กๆน้อยๆในบ้านนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ